สี่ทุ่ม เฮ้ย ตายแล้ววะ ยังไม่ได้เอาเยมดตะนอยเข้านอนเลยนี่หว่า
ทันใดนั้นยานของพันธมิตรก็ทะยานขึ้นฟ้าด้วยความเร็วเหนือเสียง
เหนือเสียงคืออะไรเหรอคะ
เอ๊ะ จะอธิบายยังไงดีอ่ะ ก็คือ เร็วกว่าเสียงไงมดตะนอย
ไม่เข้าใจค่ะ
เอ๊ะเราจะอธิบายยังไงดีล่ะเนี่ย
นิทานอาไข่หวานแปลกดีไม่ซ้ำซากเหมือนลุงช้าง เล่าต่อดีกว่า
อ่ะ หลังจากนั้นนะ เจ้าหญิงก็เดินไปเดินมาอยู่ในยานด้วยความกังวลว่ายานของข้าศึกเนี่ยจะตามมาทัน
โห จะทันไหมคะ
อืม มดตะนอย เอาไว้ต่อภาคสองพรุ่งนี้เถอะนะอาไข่หวานหมดพลังแล้วเนี่ย
หมดพลังก็เติมพลังได้ค่ะ นี่ไงคะ
อืมค่อยมีพลังขึ้นมาหน่อยละแต่อาไข่หวานก็ไม่มีแรงจะเล่าอยู่ดีแหละมดตะนอย
งั้น มดตะนอยตามลุงช้างมาเติมพลังนะคะ ลุงช้างเติมพลังไม่หมด
เออเออเออ ไม่ต้องแล้วล่ะจ้ะมดตะนอยมาขึ้นมา อาไข่หวานมีพลังละ มาเล่าต่อ